เก้า วัดถ้ำเสือ จังหวัดกระบี่ วัดนี้ตั้งอยู่ในถ้ำที่มีตำนานเกี่ยวกับการปรากฏตัวของผีและวิญญาณหลายตัว ซึ่งมีคนเล่าว่าเห็นเงาลึกลับในถ้ำ ตำนานหลอนๆจากมุมมองคนในสมัยแต่ก่อน วัดถ้ำเสือ จังหวัดกระบี่ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในถ้ำหินใหญ่ในป่าลึก ซึ่งไม่เพียงแต่มีความศักดิ์สิทธิ์และสงบ แต่ยังมีตำนานที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความหลอนที่เล่าขานกันมาหลายรุ่น เกี่ยวกับการปรากฏตัวของผีและวิญญาณที่อาศัยอยู่ในถ้ำนี้ หนึ่งในตำนานที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในหมู่ชาวบ้าน และผู้ที่เคยมาเยือนวัดถ้ำเสือ คือการปรากฏตัวของเงาลึกลับในถ้ำ บางคนเล่าว่าเมื่อเข้าไปภายในถ้ำแล้ว มักจะรู้สึกถึงการถูกตามมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น และบางครั้งจะเห็นเงาของผู้คนเดินไปมาภายในถ้ำ แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ที่นั่นก็ตาม ชาวบ้านบอกว่าในคืนที่มีดวงจันทร์เต็มดวง หรือในช่วงเวลาที่ถ้ำมีความมืดที่สุด มักจะได้ยินเสียงเคลื่อนไหวภายในถ้ำ ทั้งเสียงฝีเท้าและเสียงของสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ บางคนเล่าว่า ภายในถ้ำจะมีเสียงกระทบของหิน ดังขึ้นเหมือนมีใครบางคนเดินไปมา หรือบางครั้งก็มีเสียงกระซิบที่เหมือนจะพูดอะไรบางอย่างในภาษาโบราณที่ไม่สามารถเข้าใจได้ เรื่องราวของวิญญาณที่ปรากฏในถ้ำยังมีการเล่าถึงวิญญาณของพระสงฆ์ผู้หนึ่งที่เคยบวชและมาอยู่ที่วัดถ้ำเสือในอดีต ท่านได้เข้ามาเพียงลำพังเพื่อปฏิบัติธรรมในถ้ำลึก แต่ท่านกลับสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยในช่วงที่ท่านปฏิบัติธรรม ชาวบ้านเชื่อกันว่า วิญญาณของพระสงฆ์ท่านนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในถ้ำ และท่านมักจะปรากฏตัวให้เห็นในช่วงกลางคืน หรือแม้แต่ในช่วงที่มีผู้มาเยี่ยมเยียนวัดในยามค่ำคืน บางคนบอกว่าเคยเห็นพระสงฆ์ในชุดเหลือง เดินไปตามทางเดินในถ้ำ หรือบางครั้งก็จะได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ดังก้องอยู่ในอากาศ แต่เมื่อมองไปกลับไม่มีใครอยู่ตาม อีกตำนานที่ได้รับการพูดถึงมากคือ การปรากฏตัวของผีเสือ ผู้คนในท้องถิ่นเชื่อกันว่า วิญญาณของเสือที่เคยอาศัยอยู่ในถ้ำนี้ ยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ บางคนเล่าว่า พวกเขาเคยเห็นเงาของเสือที่เดินไปมาภายในถ้ำ หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงคำรามของเสือที่ดังออกมาจากความมืด ชาวบ้านบางคนถึงกับบอกว่า เคยรู้สึกถึงการถูกเสือมองจากที่ไกลๆ หรือบางคนที่เข้าไปในถ้ำแล้ว รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่อึดอัด หรือเย็นยะเยือกจนไม่สามารถเดินต่อไปได้ ตำนานเกี่ยวกับผีเสือนี้ เชื่อกันว่า เสือในอดีตเคยเป็นสัตว์ที่มีพลังลึกลับ ที่อาศัยอยู่ในถ้ำนี้ และเป็นผู้อารักษ์ถ้ำ เมื่อเสือเหล่านี้เสียชีวิตลง วิญญาณของมันยังคงอยู่ และปกป้องสถานที่แห่งนี้ ไม่ให้ใครมารบกวน หรือทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของวัดและถ้ำเสือ บรรยากาศในถ้ำยังทำให้ผู้ที่เข้าไปเยี่ยมชมรู้สึกถึงความเย็นและความหนาวที่แปลกประหลาด บางคนบอกว่าเมื่อเดินผ่านบางจุดในถ้ำจะรู้สึกเหมือนถูกบางสิ่งบางอย่างจับตาดู และเสียงที่เกิดขึ้นภายในถ้ำก็จะเปลี่ยนไปอย่างประหลาด บางครั้งเสียงฝีเท้าของผู้คนก็จะดังขึ้นเอง โดยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ บางคนที่เคยเข้าไปในถ้ำในช่วงกลางคืน บอกว่าเสียงสะท้อนที่มาจากผนังถ้ำทำให้พวกเขารู้สึกถึงการถูกข่มขู่จากสิ่งลี้ลับที่อยู่ในนั้น หนึ่งในเรื่องเล่าที่ชาวบ้านยังคงเล่าขานกันถึงการขอพรจากวิญญาณในถ้ำ ชาวบ้านเชื่อว่าถ้ำแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ผู้คนสามารถขอพรหรือทำบุญได้ ถ้าหากทำด้วยใจบริสุทธิ์และมีความศรัทธา แต่บางคนก็กล่าวว่า หากขอพรในสิ่งที่ไม่ดี หรือมีเจตนาไม่ดี วิญญาณในถ้ำหรือผีเสือ จะไม่ยอมให้พรนั้นสำเร็จ การที่ผู้คนเห็นเงาในถ้ำหรือรู้สึกถึงการจับตามองจากสิ่งที่มองไม่เห็น ก็ทำให้หลายคนเชื่อว่า วิญญาณและพลังลึกลับในถ้ำเสือนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ แม้ว่าหลายคนจะได้เข้าไปกราบไหว้และสักการะแล้ว ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งทำให้วัดถ้ำเสือกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยทั้งความศักดิ์สิทธิ์และความหลอนที่ไม่สามารถอธิบายได้ จนถึงทุกวันนี้ วัดถ้ำเสือยังคงเป็นสถานที่ที่ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศมาเยี่ยมชม ไม่เพียงแต่เพื่อกราบไหว้และทำบุญเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับผี วิญญาณ และสิ่งลี้ลับที่ผู้คนยังคงพูดถึง และเล่าขานกันมาหลายรุ่น เรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นในวัดถ้ำเสือ ยังไม่สิ้นสุดเพียงแค่การปรากฏตัวของวิญญาณหรือผีเสือเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องราวประหลาดที่ชาวบ้านและผู้ที่เข้าไปเยือน ยังคงพูดถึงอย่างต่อเนื่อง สถานที่แห่งนี้ยังคงถูกกล่าวขานถึงในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยพลังลึกลับ ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ง่ายๆ ตำนานเกี่ยวกับการหายตัวไปของผู้คนที่เคยเข้าไปในถ้ำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังคงทำให้วัดถ้ำเสือ เป็นที่พูดถึง ชาวบ้านเล่าว่าเคยมีคนหลายคนที่เข้าไปในถ้ำเพื่อกราบไหว้และทำบุญ แต่กลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พวกเขาเหล่านี้จะหายไปหลังจากเข้าไปในถ้ำและไม่สามารถกลับออกมาได้ บางคนถึงกับเชื่อว่าวิญญาณในถ้ำหรือผีเสือ อาจได้เรียกพวกเขาไปและไม่ยอมให้พวกเขากลับออกมา หรือบางครั้งก็มีกระแสข่าวลือว่า ผู้ที่มีเจตนาชั่วร้าย หรือมีความโลภจะได้รับผลกรรมจากการเข้ามาในถ้ำแห่งนี้ มีเรื่องเล่าอีกที่เกี่ยวข้องกับการปรากฏตัวของเงาสีดำภายในถ้ำในช่วงเวลากลางคืน บางคนที่เคยเข้าไปในถ้ำตอนกลางคืนเล่าว่า เคยเห็นเงาของมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิต ที่มีรูปร่างคล้ายเสือเดินไปมาในความมืด แม้ว่าพวกเขาจะพยายามมองหาสิ่งนั้น แต่เงานั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว บางคนเชื่อว่าเงาเหล่านั้นคือวิญญาณของสัตว์และผู้ที่เสียชีวิตในถ้ำซึ่งมีภารกิจในการคุ้มครองสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เสียงที่เกิดขึ้นภายในถ้ำก็เป็นอีกหนึ่งความหลอนที่ได้รับการเล่าขานไปทั่วถ้ำ พวกเขาบอกว่าเสียงที่ได้ยินในถ้ำไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่เป็นเสียงที่เหมือนจะมาจากที่ใดที่หนึ่งในมุมมืด บางคนถึงขั้นได้ยินเสียงก้าวเท้าเดินไปมา หรือเสียงกรอบแกรบเหมือนมีสัตว์เคลื่อนไหวอยู่ในถ้ำ แม้ว่าพวกเขาจะหันไปมองก็ไม่พบสิ่งใด นอกจากนี้ยังมีคนที่บอกว่าเคยได้ยินเสียงคำรามของเสือ หรือเสียงเห่าของสุนัขที่ดังมาจากที่ไกลๆ ซึ่งทำให้บางคนถึงกับขนลุกและรีบเดินออกจากถ้ำทันที มีการเล่าถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับผู้ที่เข้าไปในถ้ำ โดยบางคนรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่จับตามองพวกเขาอยู่ตลอดเวลา เมื่อเดินเข้าไปลึกๆในถ้ำ จะรู้สึกได้ถึงอากาศที่เย็นและหนักหน่วง เหมือนว่ามีพลังลึกลับบางอย่างกำลังควบคุมและปกป้องที่แห่งนี้ บางคนบอกว่าในบางจุดของถ้ำ พวกเขามักจะรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่สามารถอธิบายได้ แม้ว่าจะไม่มีลมพัดเข้ามา หรือบางครั้งก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆ แต่เมื่อหันไปมองกลับไม่เห็นอะไร อีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการขอพรที่วัดถ้ำเสือ คือความเชื่อว่า หากมีใครที่เข้ามาทำบุญและสักการะในถ้ำด้วยความศรัทธาและจิตใจบริสุทธิ์ พวกเขามักจะได้รับพรหรือโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำ บางคนที่เคยมาขอพรเรื่องการงานหรือการเงิน กลับพบว่าความปรารถนาของพวกเขาเป็นจริง แต่ในทางตรงกันข้าม คนที่มาด้วยเจตนาที่ไม่ดี หรือมาขอพรเพื่อประโยชน์ส่วนตัว มักจะพบกับเหตุการณ์ลึกลับและอันตราย ซึ่งเป็นที่มาของคำพูดในหมู่คนในท้องถิ่นที่ว่า ถ้ำเสือไม่ยอมให้คนที่มามีเจตนาไม่ดีไป จากการเล่าขานเหล่านี้ วัดถ้ำเสือกลายเป็นสถานที่ที่ทั้งมีความศักดิ์สิทธิ์ และเต็มไปด้วยความหลอน จนทำให้ผู้คนที่เคยไปเยี่ยมเยือน ต่างก็รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ วัดนี้ยังคงเป็นที่ที่ผู้คนจากทุกสารทิศมักมาเยี่ยมชม เพื่อกราบไหว้และขอพร แต่บางคนก็เลือกที่จะหลีกเลี่ยงการเข้าไปในถ้ำในช่วงกลางคืน เพราะความหลอนและตำนานที่ยังคงหลอกหลอนอยู่ในที่แห่งนี้ วัดถ้ำเสือจึงกลายเป็นสถานที่ที่มีทั้งความศักดิ์สิทธิ์และความลึกลับที่ทำให้หลายคนรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อยู่ในถ้ำ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตา แต่ก็มีอยู่จริงในที่แห่งนี้